มาออกแล้ว ขณะนี้ ขณะนี้อาชาชัยวงศ์ เป็นตัวนำโชคชัยวงศ์เป็นตัวที่สองเยเบราเป็นตัวที่สามถัดไปเป็นพานเงินและเจ้าพายุ ไปสามขณะนี้อาชาชัยวงศ์เป็นตัวนำเยเบราเป็นตัวที่สองพานเงินที่สามถัดไปเป็นโชคชัยวงศ์และเจ้าพายุ ไปสู่ทางตรงขณะนี้ อาชาชัยวงศ์เป็นตัวนำในเวลาเป็นตัวที่สอง ขณะนี้อาชาชัยวงศ์เป็นตัวนำเยเบรามตัวที่สอง ขณะนี้อาชาชัยวงศ์เป็นตัวนำโชคชัยวงศ์เป็นตัวที่สอง ผลการแข่งเที่ยวสุดท้ายอาชาชัยวงศ์ หมายเลขสองชนะที่หนึ่งเวลาวิ่ง หนึ่งนาที หนึ่งจุดเก้าห้า วินาที โชคชัยวงศ์หมายเลขสามชนะที่สองเวลาวิ่ง หนึ่งนาที สองจุดสี่ศูนย์ วินาที พันเงินหมายเลขห้าชนะที่สามเวลาวิ่ง หนึ่งนาที สองจุดห้าสอง วินาที